สวัสดีครับผมคุณสัญจร Channel นะครับ
สวัสดีครับโจฮักนะสารคามนะท่านผู้ชม
ครับผมมาวันนี้เที่ยวนี้เรามาพูดถึงเกี่ยวกับ คนที่เกี่ยวกับเข้าห้องน้ำบ่อยปัสสาวะบ่อย
มันมีอย่างนี้นะ
อ่า
คนสัญจรพอเราอายุสี่สิบกว่าห้าสิบกว่าหกสิบเจ็ดสิบเนี่ย
ครับ
แปดสิบอะไรก็แล้วแต่นะ
เออ เออก็
หูรูด
ใช่กำลังจะพูดเหมือนกันคือ จะหย่อนยานเนาะสำหรับใครที่
คือเขาเรียกว่าเสื่อมตามสภาพนะครับเสื่อมตามสภาพ
อ่า ครับ
แต่ความเสื่อมตามสภาพก็จะมีนะครับ
อืม
ปัญหาตรงนั้นเป็นปัญหาที่ใหญ่หลวง
ใช่ โอ้ เป็น
ก็คือว่า
ที่น่ารำคาญของตัวเองมากเลย
ปัสสาวะ ปัสสาวะกระปิดกระปอยท่านผู้ชมก็คือว่าเหมือนฉี่ไม่สุดอะ
ครับ อ่า
นะครับ
สีฉี่ไปแล้วเออมันจะหมดมันยังมาอีกขยักอะไรเงี้ย
มันยังมาอีกเออขยักขย่อนอะไรประมาณนั้น
ใช่ครับผม
บางคนนะครับสังเกตเลยนะสังเกตเป้ากางเกงเลยเอาผู้ชายนี่แหละนะครับเข้าห้องน้ำออกมาเนี่ย
อ่า อืม
ตรงบริเวณเป้านะท่านผู้ชมก็จะมีเปียกๆออกมาแล้ว
อ่านั่นแหละ
นะครับก็คือว่าเหมือนไม่สุดทั้งๆที่จับแล้วสั่นๆนะก็ก็ก็ไม่
<laughs> อืมคือ
แบบ คือถ้ายาวหน่อยจับสั่นเลยฟาดเลยนะครับก็คือว่ามันมันก็พอเก็บเข้าที่เรียบร้อยเดินออกมาโทษทีนะครับยัดยัดกางเกงในก็จะมีกลิ่นแล้ว
ใช่ อืม อ่า มันจะมีคือ
ข้างนอกก็จะมีอ่าตาสัญลักษณ์ออกมาแล้ว
เออถูกต้องถูกต้องอันนี้จะเกิดจะเกิดว่ากลางคนขึ้นมา
นะครับ เนี่ยเป็นอย่างนั้น วันนี้ประเด็นก็คือว่า แก้ปัสสาวะขัด
ครับ
ปัสสาวะกระปิดกระปอยในวัยผู้สูงวัยและนะครับในวัยทำงานที่
อ่า ใช่
มีปัญหาเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับปัสสาวะกระปิดกระปอย
ครับผม
นะครับ
แล้วก็เขาก็ช่วยขับปัสสาวะด้วยอะไรด้วย
ทางนี้ทางนั้นนะครับท่านผู้ชมก็คือว่าด้วยตัวของท่านเอง
อืม
นะครับเป็นการสังเกต
ครับผม
สองก็คือเป็นการไปตรวจที่โรงพยาบาลหมอลงความเห็นว่า
โรงพยาบาล
เป็นโรคเสื่อมตามสภาพ
ใช่
ปัสสาวะกระปิดกระปอยแล้ววันนี้เรามีสมุนไพรที่อยู่ด้านหลังนะครับซึ่งซึ่งเป็น background
ครับผม อืม อืม
นะครับสมุนไพรชนิดนี้ชื่อว่าสมุนไพรขลู่
ครูนะครับ
ครับ
อืม
เป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณมากมายไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดัน
อ่าใช่โอ
ไขมันวันนี้เราจะมีชิมสดๆกัน
้ เยอะด้วย ใช่ครับผม
นะครับ
นี่ครับ
ช่วยลดคอเลสเตอรอลนะครับ
นี่ครับ
และที่สำคัญเกี่ยวกับปัสสาวะกระปิดกระปอยนะครับปัสสาวะกระปิดกระปอย
ใช่เขาช่วยขับปัสสาวะเกี่ยวกับมีปัญหาทางทางเดินปัสสาวะอักเสบอะไรด้วย
เรามาชิมสดๆกันเลยตรงยอดนี้ผมไม่ผมไม่ชิมนะ นะครับผมผมจะชิมให้ท่านผู้ชมกินกับลาบกับก้อยก็ได้นะครับสมุนไพรชนิดนี้คนสัญจรกินแล้วก็บอกผู้
ครับผม
ไม่ใช่ผู้โดยสารนะ กินบอกท่านผู้ชมแล้วก็แฟนคลับเราหน่อยซิว่าเป็นอย่างไรนะครับรสชาติ
ครับผม
ซ่าซ่านิดหนึ่งไหม
อืม
ซ่าซ่านิดหนึ่งท่านผู้ชมอ่ะสมุนไพรชนิดนี้ชื่อว่าสมุนไพรขลู่ท่านผู้ชม
ผม
เราจะเอาไปกินอย่างไรในการที่จะเราจะไปต้มกิน
เออวิธีการ
วิธีการใช่ไหม
อ่าเอาวิธีการด้วย
ถ้าเราไปเก็บใบเขานะ
อืม
เราจะเอาใบอย่างเงี้ยทำเป็นชาชงดื่ม
อ๋อ
นะครับ
เอาใบแก่ของเขา
ชาชงดื่มนะครับใบแก่นะครับใบประมาณนี้นะครับอ้าวคนสัญจรถือไว้นะครับ
ครับ อืม
ประมาณเอาถ้าเราทำเป็นชาชงดื่มตากแห้งไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม
เราก็จะเอาประมาณ สองถึงสาม ใบ
ครับ
ทิ้งลงในแก้ว
ในแก้วที่
ฟุบเลยเทน้ำร้อนลงแล้วก็ปิดฝาไว้
ปิดฝาให้มิดเลย
กินขณะอุ่นๆครั้งละประมาณหนึ่งแก้วเช้ากลางวันเย็น
อืม
นะครับอย่าใส่เยอะนะท่านผู้ชม
ครับ
สองถึงสาม ใบเท่านั้นต่อแก้วนะครับ
ครับผม
เอาน้ำร้อนเทลงไปเลยปิดฝากินขณะอุ่นๆครั้งละประมาณหนึ่งแก้ว
โอ้
นะครับ
เดี๋ยว
เขาเรียกว่า ชาสมุนไพรขลู่
ชาสมุนไพรคู่
อ่ากินนานแค่ไหนติดต่อกันนานแค่ไหนอ่าท่านผู้ชมถึงจะรู้ผล
อืม อ่า ถึงจะรู้ผล ครับผม
นะครับ กินติดต่อกันได้ประมาณนะท่านผู้ชมก็คือประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน
อ๋อ
กินติดต่อกัน
ห้าห้าถึงเจ็ดวัน
หยุด สองถึงสาม วัน
อืม ช่วงห้าถึงเจ็ดวันเราก็สังเกตตัวเองด้วย
ใช่นะครับ
อืม
สมุนไพรช้าถึงได้พาเรื่มงามท่านผู้ชม
ใช่ครับ
ได้พาเล่มงามหลังจากนั้นนะครับหยุดถึง สามถึงสี่วันแล้วก็มากินต่อก็ได้นะครับท่านผู้ชม
ใช่ใช่ครับ
เป็นชาในการบำรุง ลดไขมันคอเลสเตอรอล
อืม
ไขมันอุดตันนะครับไขมันอุดตันในเส้นเลือดของเรา
อืม
และเบาหวานความดันคุณไปสามารถวัดความดันได้เลย
เออเสริมหน่อยนะครับ
ว่า
อ่าที่คุณโจบอกว่า สะ กินห้าถึงเจ็ดวันแล้วก็หยุด
หยุดสองถึงสามวันหรือสี่วัน
เพื่อ เพื่อไม่ให้ไตทำงานหนักนะครับสมุนไพรทุกชนิดนะครับผม
ถูกต้องครับถูกต้อง นะครับผม
ฟังดีๆนะครับ เขาจะมี สารตกค้างในไต
ถูกต้องนะครับ
อืมนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมถึงหยุดอืม
นะฮะ แล้วถ้าเรากินอย่างนี้นะครับเป็นประจำแต่เรามีการกินการหยุดการพักเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องลงตัว
ครับผม ใช่
หารู้ไหมว่านิ่วก็จะไม่มาก้ำกลาย
โอ้
ครับเป็นสมุนไพรในการขับนิ่วด้วย
ได้ของแถมคือนิ้วก็หลุดด้วย
บางคนถามว่าคุณโจต้มใส่กับอ้อยแดงได้ไหม
อ่ะ ได้นะ
อ้อยแดงมันขับปัสสาวะอยู่แล้ว
ใช่
นะครับ
แล้ว ยิ่งเอา ใบใบเตยสามใบใส่
อ้อยแดงเอาสมมติว่า
เออ
เอาคุณโจเอาอ้อยแดงเราจะทำยังไงต้มใส่กาน้ำร้อนเลยดีกว่า
ใช่อันนี้เสริมกันนะเดี๋ยวนี้อ้อยแดงมาใส่
นะครับ
กับครู
อ้อยแดงเขาประมาณสี่ชิ้นข้อละสองชิ้นนะครับผ่าครึ่งก็ได้นะครับ
อืม ใบเตยสามใบใส่ใบเตยบำรุงเลือดบำรุงหัวใจนี่
ใช่แก้ร้อนในกระหายน้ำนะครับ
เออ นี่นี่เสริมกันครับ
เอ่อในการขับปัสสาวะนะครับ
ครับผม
ไม่ทำไม่ทำให้ให้เกิดโรคนิ่วเป็นสมุนไพรในการขับนิ่ว
ใช่
ด้วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เบาหวานน้ำตาล
ก็มีผลลดไปด้วยโอ้หลายอย่างนะ
ไขมัน อ่าลดไปด้วยนะครับหลายอย่าง
หลายอย่างนะ
จริงๆแล้วก็เป็นสมุนไพรในการเจริญอาหารบำ บำรุงกำลังด้วย
อืมแม้แม้แต่ใบของเขาเรากินสดกับลาบกับก้อยก็ได้
นะครับผม กินกับลาบกับก้อยก็ได้นะท่านผู้ชมอ่านี่นี่นี่
กับน้ำพริกได้นะครับ มันดิ
ใกล้ๆกล้องเลยนะครับ
ครับมันปากเลยสุดยอดครับนี่
สมุนไพรขู นะครับสมุนไพรขู
สมุนไพรครู โอ้แจ่มๆครับ
แล้วคราวนี้นะครับก็คือว่า มันเป็นปัญหาใหญ่นะ
เรื่องเรื่อง
เกี่ยวกับปัสสาวะไม่สุดเนี่ย
เออ
บางทีปัสสาวะลาดไปเลย
คือคือบางทีเราฉี่หมดแล้วคิดว่าสั่นๆหมดแล้ว พอปล่อยปุ๊บมันลาดตามขา
เป็น คนสัญจร อ่ามันมีมันมีผมก็มีเพื่อนหลากหลายสายงานอาชีพเนาะ
อ่าใช่
มาเล่าให้ฟัง บางคนก็บ่นให้แม่ให้พ่อ
อืม
คือเขาลาดออกมาตั้งแต่ในห้องน้ำเลย
อืม
แล้วก็กลิ่นเหม็นส่งปัญหาถึงปัญหาสังคมในบ้าน
ใช่สังคมทั่วไปไม่
แล้วก็ลูกก็จะบ่นให้แม่แม่ก็จะเกิดเป็นโรคซึมเศร้าพ่อก็จะเกิดเป็นโรคซึมเศร้า
อืม โรค โรคเครียดตามมาแล้ว
โรคเครียดตามมาท่านผู้ชมก็คือ
ใช่
ปัสสาวะราดหรือปัสสาวะกระปิดกระปอยปัสสาวะหูรูดไม่อยู่
อืม ใช่หูรูดไม่ทำงาน
เราจะใช้สมุนไพรขู่นี่แหละท่านผู้ชม
ครับผม
สมุนสมุนไพรขู่
อืมสุดยอดนะ
คนสัญจรมีอะไรเสริมไหมตั้งแต่มันมีปัญหาเรื่องครอบครัวเนี่ยคนสัญจรมีมีแม่ที่แก่อยู่แล้ว
ใช่
นะครับแล้วเคยได้กลิ่น
ก็มีนะมีมีมี
กลิ่นกลิ่นตัวที่แบบว่ากลิ่นเขาใส่เสื้อผ้าแล้วมันมีกลิ่น
ใช่ คือไม่ต้องห่วงเลยครับวัย เจ็ด
วัยแปดสิบขึ้นเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ย
อ่าเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยเป็นทุกคนครับ หูรูด
นี่เราก็เริ่มเป็นแล้วนะ
เราก็เริ่ม
เออเพราะว่าเราใกล้หกสิบแล้วท่านผู้ชม
ใช่
อย่างโจเนี่ยอายุใกล้หกสิบแล้วเนี่ย
เป็นทุกคนครับ
นี่จะได้เงินคนแก่กันแล้วนะ
ยกเว้นว่าคุณจะออกกำลังกายเป็นประจำ
ใช่
คนประเภทนั้นก็จะห่างหายไป
เขาเรียกว่านะครับ โรคสังขารเสื่อมท่านผู้ชม
อืมใช่ครับผม
นะครับโรคสังขารเสื่อม
อ่า นี่แหละสุดยอดเลย
เอ่อสมุนไพรขู่
สมุนไพรครู
เอาเรามาสรุปกันเลยนะครับว่า ถ้าหากท่านใดที่มีอายุสี่สิบกว่าไปแล้วหรือสามสิบกว่าที่จะเริ่มมีปัญหาเรื่อง
อ่าต้อง
อ่า เกี่ยวกับสังขารเสื่อม
ใช่ใช่ใช่
นะครับสังขารเสื่อมสมุนไพรขลู่ก็เป็นสมุนไพรทางเลือกนะครับ
อีกทางเลือกหนึ่งนะครับ
ไม่ต้องไปบ่นให้แม่ไม่ต้องไปบ่นให้พ่อ
ครับ
ยังไงคุณก็ต้องเป็นโรคสังขารเสื่อมเกี่ยวกับปัสสาวะราดปัสสาวะ
อ่า
ไม่สุดนะครับอย่าไปบ่นให้ท่านนะครับ
คือ มันก็เหมาะด้วยปลูกในบ้านเป็นไม้ประดับบ้านประดับสวนใช้ประโยชน์ได้ดี
โอ้ นี่ เนี่ยสมุนไพรขู่ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดู
ครับ อืม
นะครับมาให้ดูว่าเป็นอย่างไร เนี่ยท่านผู้ชม
อ๋อออกดอกด้วย
อออกดอกนะครับเขาออกดอกด้วยนะครับ
ครับเนี่ย
ออกด้วยสมุนไพรขู่นะครับ คือในบ้านโจเนี่ยก็จะปลูกหลายๆประเภทไม่ว่าตั้งแต่สมอง
อืม
เส้นผมนะครับยันเท้าเลยท่านผู้ชม
เดือนเช้าเลยครับ
สมุนไพรพวกนี้ก็จะมาช่วยในการบำบัดนะครับ
ใช่
แต่วิธีการใช้เนี่ยต้องให้ถูกต้อง
ต้องต้องถูกต้องนะครับ
ถูกต้องถูกเวลา
ไม่ใช่ว่า
ต้องศึกษา
ไม่ใช่ว่าใบขลู่เอาไปรักษาอีกโรคหนึ่ง
ใช่
มันไม่ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าสรรพคุณของเขาแต่ละชนิดก็จะตรงกับโรคนั้นๆ
ใช่
อืมไม่ใช่ว่า เม็ดทับทิมมามาหยอดตาหรือบ้าไปแล้วหรือเปล่า
ผู้คนสัญจร
อ่ะ
นี่
ผมเคยเห็นผ่านไง
เอ่อ คือคือคือถ้าหากใครท่านใดนะท่านผู้ชม
เออ
อ่าเกี่ยวกับอวัยวะของตาเนี่ยนะ
โอ้ขอห้ามเลยครับ
เออ
ขอห้ามเลย
แล้วเอาเม็ดเอาเม็ดทับทิมมาหยอดตาเนี่ย
อืม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ตามัวแล้วนะ
เอ่
ตาฝ้ามัวแล้วนะครับไม่ใต้ฟ้าคือคือเขาออกคลิปมาเขาอาศัยยอดวิวไง
อ เออ
เราก็อย่าไปนั่นเลยเพราะว่า
อันนี้ผมก็ไม่รู้แต่ผมขอห้ามเลยเกี่ยวกับตาเลยโอ้ย
มันเป็นกรดคนคนสัญจรมันเป็นกรด
ความสะอาดด้วยถ้าเราทำเอง
มือไง
มือนี่มันติดตามซอกเล็บนี่มาแล้ว
ท่านผู้ชมครับผมขอบอกเลยอวัยที่เป็นอวัยวะที่เกี่ยวกับตาเนี่ย
อ่อนไหวมากครับ
ไปหาหมอดีที่สุดนะครับ
ใช่ครับผม
แต่ถ้าในการใช้สมุนไพรในการบำรุงตา
ดื่มครับ
ผ่านการดื่มผ่านกิน
ดื่มอย่างเดียวนะครับดื่มอย่างเดียว
เราก็ต้องศึกษาให้ดีๆว่าเราจะดื่มยังไงใช้เวลาการดื่มแค่ไหนนะครับแต่ถ้าใช้หยอดตาท่านผู้ชมไปหาหมอก็เลย
ใช่ ห้ามเลย ครับผม
นะครับอย่าไปเชื่อช่องที่มัน
ที่เขาพูดมาลอยๆ
ที่เขาพูดมาลอยๆแล้วก็
ทุกช่องนะครับไม่ว่าช่องไหนช่องพวกผมก็เหมือนกัน ห้ามเลยหยอดตานี่ห้ามเลย
หยอดตาเนี่ยก็ก็เราจะก็จะพยายามเลี่ยงนะครับ ไอ้เรื่องยอดวิวเนี่ยเราไม่สนหรอก
คือ ไม่ครับ
นะครับ
คือเอาความถูกต้อง
เรื่อง ใช่
สิ่งที่ดีมาบอกกันมาบอกกล่าวกันดีกว่าอ่า
เรื่องของสุขภาพตาท่านผู้ชมถ้าท่านไม่มีดวงตาแล้วขอบอก
อืม <laughs> โลกสว่างอยู่ๆไปโลกมืดเลยมันก็ไม่ไหว
คือเราตาสว่างตั้งแต่เด็กมาแล้วเรามามืดตอนเพราะไอ้คนออกคลิป
อืม คือไม่มีจรรยาบรรณไม่รับผิดชอบตัวเองเนี่ย
นะฮะ
ปล่อยไป
ที่จริงเราก็อยากให้คืออ่าอยากให้แฟนคลับนะครับก็คือว่า อ่าโปรดพินิจพิจารณาในการรับชมรับฟังนะครับ
ครับผม
ว่า อะไรเป็นอะไร
ครับผมอ่า
นะครับการใช้สมุนไพรเนี่ยการใช้เอาสมุนไพรในการหยอดตาคุณจะได้สองล้านวิวหรือยี่สิบล้านวิวยังไงก็ก็ก็ไม่ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวเลยแต่ว่าเรื่องของแฟนคลับเนี่ยเราห่วงเขานะ
ได้เงินเท่าไหร่ก็ช่าง ไม่เกี่ยว ใช่ครับ
เราห่วงมากๆนะครับ
ถึงมาเตือนกัน
ถึงมาเตือนกัน
ครับผม
อันไหนที่เป็นสิ่งที่ดีที่เรามาเตือนกันได้เราก็มาเตือน
มีประโยชน์เราหยิบให้กันได้โดย
สมุนไพรครู
เราหยิบยื่นให้กันได้ในทาง YouTube เราก็ทำกันนะตรงนี้
ครับผม นะฮะ
นะครับอ่ะ สุดยอดเลย
โอเคนะครับสมุนไพรขูในการ
อืม
ปัสสาวะราดนะครับในการปัสสาวะไม่สุดนะครับ
ครับผม ครับผม
ปัสสาวะกระปิดกระปอย
นี่แหละครับตัวนี้เลย
ใช้สมุนไพรขูชะงัดนักแลสิบอกให้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ